สวัสดีผมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม Router ตอนนี้กันใน Plants vs Zombies นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะแบบธรรมชาติมากนะครับนะเสียงนกร้องเสียงอะไรร้องเสียงไก่ขัน เสียงหมาหอนแม่งมีทั้งหมดเลย ขอให้ภาพเป็นฟังธรรมชาติไปก็แล้วกัน EP นี้ วันนี้เราจะมาเล่นด่านมืดกันนะครับนะ เออ มันก็เล่นไปด่านแรก โอ้ ฟังเสียงธรรมชาติ ด่านนี้แต่ละตัวไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นเอาไปแค่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ระเบิดอะไรประมาณนี้ ที่เหลือมึงจะเอาอะไรไปก็เรื่องของมึง เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เหตุ0 บาทพายชนะอยู่แล้วครับ จบด่านได้แบบสบาย ด่านนี้มีสองเว้ยเว้ยเฮ้ย ได้กล่องของขวัญอะไรมาเนี่ยเว็บแรกมาแล้ว เอาระเบิดไป เกมโอ้มาเยอะจังเลยนี่ ระเบิดเวมจบเกมอย่างไม่ง่ายเลยเสียเวลาไปมาก มันให้เราซื้ออะไรเนี่ย ซื้อด่าน โอ้โหเปลืองเงินตั้ง10,000เลย โอเค โอเค กูเข้ามาแมปทำไมมึงค้างวะเนี่ย อ้าวแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมันคือค้างจริง ไปเข้าเกมใหม่ดีกว่า โอเค เข้าใหม่อีกทีสิทำไมเมื่อกี้มัน เอ้า อ๋อ นี่700ได้อะไร เพิ่ม7ช่องนะครับล่ะ เพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง เออ ผมเจอระบบไอ้นี่เนี่ย เนี่ยเลื่อนมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันมีระบบให้ปรับเสียงไหนวะ ไหนวะ ปรับเสียงมันอยู่ไหนวะ เอ้าทำไมไม่เจอวะเนี่ย แอปกากมั้ง อื่นก็จะเล่นเป็นระเบียบหน่อยนะครับ เอาจริงๆถ้ากูเล่นปกตินะ กูเล่นเป็นระเบียบทุกด่านนั่นแหละ แต่แค่ EP แรกกูคิดอยากจะกวนส้นเท้าเขาเฉยๆ ก็เลยวางตัวไปมั่วๆแบบนั้น สงคราม จบเกม อยากมีคอมมาเล่นเกม Minecraft จริงๆ Minecraft แท้ในคอมแม่งกี่บาทวะ800หรือ600เออ โอ้เดเพชร ตอนนี้เริ่มสงครามครั้งที่3แล้วครับ ครั้งที่3ไม่อะไรครั้งที่2โอเค โอเค ด่านอันนี้เป็นด่านที่ไม่ได้ยากครับ แต่ผมก็ต้องตั้งใจเล่นนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ด่านนี้มันก็จะผ่านไปได้แบบ ผมไม่ได้พูดอะไรแล้วมันก็ผ่านไปได้แบบสบายๆนะ EP นี้ Final Wave สงคราม สบายครับ จบแล้ว สงครามรอบที่2ได้โคตรน้ำแข็งมาแล้ว อะไรนะไมเคิลแจ็คสันมาครับ โอ้ very good ก็วางน้ำแข็งไปเลย มันจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร มันเยอะไม่พอครับ รอมันแป๊บ ประมาณนี้แหละ มาตัวแล้วใช่ไหม เบมเข้าไป โอเค แล้วก็ตายไป ตามระเบียบ ตัวสุดท้ายกินเห็ดไป ได้เห็ดโคตรระเบิด สงครามรอบนี้มาแล้ว ขอวางไอ้นี่แช่แข็งไอ้พวกที่มาด้านหน้าก่อนเลย แล้วก็ เบม กลายเป็นกลมครั้ง อ้าว ยังไม่หมดเหรอ ช่าง เอาเห็ดไปแดกไอ้โง่ 1,000 โอเค จบเป็นที่เรียบร้อย ด่านสุ่มครับ มันก็จะพูดมากนิดหน่อย ระเบิด แล้วมึงรีบเหรอ เอามาให้กูตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย จริงๆด่านนี้มันเน้นระเบิดนะ มันก็จะมีระเบิด เบม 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 แป๊บเดียวตาย แป๊บเดียวตายอะไร แล้วน้ำแข็งมึงมา3อันติดนี่นะ โอ้เชิด ไปหลุมหน่อยก็ได้ เบม ประมาณนี้ จริงนะหลุมระเบิดนี่มัน ไอ้นั่นโคตรช้าเลย พูดโคตรช้า เกมยี่ เนี่ยระเบิดอีกครั้งก็ได้ เบมเข้าไปตายทั้งแถบ ระเบิดไปสักหน่อย เบม กูก็ระเบิดไปแถวกลางเนาะ ไอ้นี่ก็กินเห็ดพี่เบื่อไป เบม โดนระเบิดไปเนี่ยดีละ เอาเห็ดพี่เบื่อไป เนี่ยโดนแช่แข็งไป เบมเข้าไป แล้วก็ อูมบามเบม เฮ้ย ยังไม่ได้ใช้ของเลย โอ้ กูเก็บมาตั้งแต่ต้นเกม กูยังไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรเลย